สำนักสิ่งแวดล้อมนำเสนอนวัตกรรม การเพิ่มประสิทธิภาพการติดตามเส้นทางกระบวนการผลิตพันธุ์ไม้เพื่อการนำไปใช้ประโยชน์ของกรุงเทพมหานคร Plant Management Monitoring สำนักสิ่งแวดล้อมมีภารกิจหลักในการบริหารจัดการพื้นที่สีเขียวของกรุงเทพมหานคร การให้บริการสวนสาธารณะการปลูกบำรุงรักษาต้นไม้ภายในพื้นที่สีเขียวต่างๆ การศัลยกรรมต้นไม้ประเมินความเสี่ยงขุดล้อมและย้ายต้นไม้ การเพาะและขยายพันธุ์ไม้การประดับตกแต่งภูมิทัศน์เมืองด้วยต้นไม้ต่างๆ ให้คำปรึกษาด้านวิชาการเกษตรด้านพฤกษศาสตร์รวมทั้งสนับสนุนพันธุ์ไม้และอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ให้กับหน่วยงานภายนอกและภายในกรุงเทพมหานคร สำนักงานสวนสาธารณะผลิตพันธุ์ไม้ชนิดต่างๆ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวไม้คลุมดินไม้พุ่มไม้ยืนต้นและไม้ชนิดอื่นไม่ต่ำกว่า 2 ล้านต้นต่อปี ส่งผลให้การบริหารจัดการต้นไม้ที่มีจำนวนมากและหลากชนิดนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากมีความยุ่งยากซับซ้อน อีกทั้งการนำพันธุ์ไม้ไปใช้ในหลายสถานที่หลายโอกาสและหลายหน่วยงานมีทั้งนำไปใช้แบบจ่ายขาดและการนำกลับมาหมุนเวียนใช้ได้ใหม่ การขอสนับสนุนต้นไม้ของหน่วยงานต่างๆ เดิมมีหลายขั้นตอนและใช้เวลานาน หากมีระบบที่สามารถช่วยจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบมีระบบคลังต้นไม้และเมล็ดพันธุ์ การบอกสถานะต้นไม้ที่พร้อมให้การสนับสนุนระบบการติดตามการยืมคืนต้นไม้ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการพันธุ์ไม้ของหน่วยงาน ปัญหาที่พบ 1. กระบวนการทำงานมีหลายขั้นตอน มีความยุ่งยากและอาจเกิดความผิดพลาด 2. เกี่ยวข้องกับผู้ปฏิบัติงานทั้งในหน่วยงานและนอกหน่วยงานจำนวนมาก 3. ขาดการรวบรวมและการวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน 4. ไม่มีฐานข้อมูลสำหรับการตัดสินใจทำให้ไม่สามารถวางแผนการดำเนินงานอัตรากำลังคนและงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมที่พัฒนาระบบติดตามกระบวนการได้มา การผลิตการใช้และการให้การสนับสนุนต้นไม้ของสำนักสิ่งแวดล้อม ความสอดคล้องกับนโยบายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร P048 พัฒนาพื้นที่ปลอดฝุ่น BKK Clean Air Area ด้วยต้นไม้สำหรับพื้นที่เปิดด้วยเครื่องฟอกอากาศสำหรับพื้นที่ปิด P049 ปลูกต้นไม้ล้านต้นสร้างพื้นที่สีเขียวและกำแพงกรองฝุ่นทั่วกรุง P108 สวน 15 นาทีทั่วกรุง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้สามารถติดตามกระบวนการผลิตและการนำพันธุ์ไม้ไปใช้ประโยชน์ของกรุงเทพมหานครได้ 2. เพื่อให้มีฐานข้อมูลกระบวนการผลิตและการนำพันธุ์ไม้ไปใช้ประโยชน์ของกรุงเทพมหานคร เพื่อการวางแผนและกำหนดแนวทางในการบริหารจัดการกระบวนการดำเนินงานอัตรากำลังคนและงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป้าหมาย 1. ระบบที่สามารถติดตามกระบวนการได้มา การผลิตการนำไปใช้ประโยชน์และการให้การสนับสนุนพันธุ์ไม้ของกรุงเทพมหานครได้ 2. เพิ่มความสะดวกด้วยการลดขั้นตอนในการขอสนับสนุนต้นไม้ของหน่วยงานอื่น ประโยชน์ของนวัตกรรม 1. กรุงเทพมหานครมีระบบติดตามกระบวนการผลิตพันธุ์ไม้เพื่อการนำไปใช้ประโยชน์ 2. ข้อมูลที่ได้จากฐานข้อมูลการผลิตพันธุ์ไม้เพื่อการนำไปใช้ประโยชน์ของกรุงเทพมหานคร สามารถนำไปวางแผนสำหรับกำหนดแนวทางในการบริหารจัดการกระบวนการดำเนินงาน อัตรากำลังคน และงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 3. การขอสนับสนุนต้นไม้ของหน่วยงานอื่น ๆ เกิดความสะดวกและรวดเร็วด้วยการลดขั้นตอน 4. สามารถนำไปต่อยอดให้เกิดระบบบริหารจัดการพันไม้เพื่อสนับสนุนงานตามภารกิจและนโยบาย ทั้งหน่วยงานภายในและนอกกรุงเทพมหานครตลอดจนให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปในรูปแบบออนไลน์ได้ ผู้มีส่วนร่วมดำเนินการ 1. สำนักงานสวนสาธารณะ วางกรอบกระบวนการทำงาน สร้างระบบบริหารจัดการ ประสานความร่วมมือกับผู้เกี่ยวข้อง ดำเนินการตามกรอบที่วางไว้ 2. กองนโยบายและแผนงาน วิเคราะห์ข้อมูล พัฒนาระบบให้มีประสิทธิภาพ ประเมินผลการดำเนินการ สำนักสิ่งแวดล้อมขอบคุณค่ะ